นี่ครับกล้องติดรถยนต์เล็กกระทัดรัดและทันสมัยครับและสามารถติดได้ด้วยตัวเองด้วยครับและกล้องติดรถยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากครับเวลาเกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าหลักฐานสำคัญเลยมันคือคลิปครับและคลิปนี้นะครับผมจะพาไปติดนะครับดูซิว่ามันจะติดง่ายแค่ไหนครับและภาพที่ออกมาจากกล้องเนี่ยมันจะคมชัดแค่ไหนครับ Hikvision Dashcam D1 Pro ครับและกล่องที่ให้มานะครับเป็นกล้องเซ็นเซอร์ CMOS นะครับที่ให้ภาพ HD นะครับ 1440p ครับตอนติดนะครับให้เริ่มจากการทำความสะอาดกระจกนะครับแล้วเราก็เดินสายนะครับตามขอบกระจกนะครับให้เนียนๆครับนั้นครับก็ใส่ memory เข้าไปนะครับแล้วก็ติดกล้องกับกระจกได้เลยครับโดยมันจะรับ memory ได้สูงสุดเนี่ยถึง 256 กิกะไบต์นะครับแล้วก็เสียบสายไฟ Type C เข้าไปนะครับมันจะรองรับไมโครโฟนและลำโพงในตัวเลยครับ มันจะเชื่อมต่อด้วยสัญญาณ Wi-Fi ในตัว 2.4G นะครับ เชื่อมต่อกับแอป Hik Dash Cam นะครับ มีให้โหลดทั้ง iOS และก็ Android นะครับสามารถดูกล้องได้แบบเรียลไทม์ผ่านมือถือเลยครับ แล้วก็โหลดรูปโหลดวิดีโอเนี่ยลงมือถือเนี่ยได้ง่ายๆเลยครับ รองรับรูรับแสงเนี่ย f 1.55 นะครับ ภาพจะออกมาเนียนตามากๆครับ ราคาไม่แรงขนาดนี้นะครับ เขาเนี่ยรับประกันถึง 1 ปีเลยนะครับผม ต้องบอกว่ามันสวยดูดีนะครับ กระทัดรัดนะครับ และติดตั้งง่ายครับผม และราคาเนี่ยไม่แรงเลยครับ ไฟล์ภาพเนี่ยออกมาดีเนียนตาจริงๆครับใครที่สนใจนะครับ พิกัดที่ตะกร้าเหลืองนี้เลยนะครับ กดไปได้เลยครับ